มาดูคดี 39 ล้านออกแบบให้ทนายตั้มไปเที่ยวและเดินทางไปต่างประเทศคดีนี้ทนายตั้มออกแบบการฉ้อโกงเงิน 39 ล้านบาทจากพี่อ้อยโดยทนายตั้มอ้างว่าอย่าโอนเงินให้ดาราเฉินคุณท่านผู้ชมจำเรื่องเฉินคุณได้ไหมพี่อ้อยเนี่ยชื่นชมเฉินคุณมากอย่าเอาเฉินคุณเนี่ยมาแสดงคอนเสิร์ตประเทศไทยผมเดาว่าคงจะแถวปากช่องนั่นละทนายตั้มก็เลยมาบอกว่าอย่าไปโอนอย่าโอนให้ดาราเฉินคุณเพื่อสร้างเหตุการณ์ว่าตัวเองเป็นคนหวังดีต่อพี่อ้อยแต่หวังดีกับแนะนำว่าให้โอนนายนุวัฒน์หรือนุมาเป็นผู้โอนเงินคริปโตให้พี่อ้อยโดยอ้างว่าพวกดาราพวกนี้จะรับรายได้เป็นคริปโตโกหกตอแหลชิบหายเลยท่านผู้ชมพี่อ้อยก็หลงเชื่อโอนเงินไป2 ล้านบาทแต่ความจริงเขาโอนเงินไปแค่100,000 บาทเท่านั้นที่เหลือไม่ได้โอนเลย เมื่อจะมีการหลอกพี่อ้อยให้หลงเชื่อก็ให้นางสารินีหรือแซนภรรยาของนายนุวัฒน์ไปหลอกด้วยการไปลงบันทึกประจำวันเท็จท่านผู้ชมพอจำเรื่องราวนี้ได้ไหมคุณพุทธจำได้ใช่ไหมช่อง 8 ประสานงานกับผู้กำกับสน.บางซื่อว่าสารินีโอนเงินให้พี่อ้อย7 ครั้งจำนวนเงิน2 ล้านบาทแล้วหลอกเนื้อหามีลักษณะการแจ้งความแต่ที่จริงแล้วไม่ได้แจ้งความเป็นการลงบันทึกประจำวันให้กับพี่อ้อยว่าเสียหายไป 39 ล้านบาทเอาไปร้องห่มร้องไห้ว่านี่นะทำตามพี่อ้อยแล้วนะทำให้ผมนี่เสียเงินไป 39 ล้านบาทพี่อ้อยใจอ่อนหลงเชื่อโอนเงินให้สารินีเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 และนุสารินีมาถอนเงินสดออกไปในวันที่ 29 พฤษภาคมพอถึงวันถอนเงินสดทนายตั้มได้ชิงเดินทางไปต่างประเทศจงใจไปเพื่ออะไรท่านผู้ชมเพื่อสร้างหลักฐานว่าตัวเองไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วก็เชื่อว่ากล้องวิดีโอนั้นบันทึกวิดีโอไว้ไม่นานเกินกว่า 6 เดือนเหมือนกันคนคำนวณวิสุฟ้าลิขิตตำรวจเช็คบัญชีแล้วพบว่าโอน7 ครั้งเป็นบิตคอยน์พี่อ้อยเป็นเรื่องเท็จและนายนุก็ไม่เคยถูกอายัดบัญชีโดย Binance เลยคือนายนุอ้างว่าตัวเองมีบัญชีอยู่ที่ Binance Crypto แล้วถูกอายัดไปเลยตำรวจบอกไม่มีโกหกพกลมเรื่องที่2รถมี GPS บันทึกการเดินทางย้อนหลังทำให้รู้ว่าวันเกิดเหตุรถทนายตั้ม2 คันมาจอดในห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวจอดติดกันด้วยพอสืบหลักฐานไปยังห้างเซ็นทรัลและพนักงานธนาคารทั้งหมดที่อยู่ที่นั่นทำให้รู้ว่านายนุวัฒน์สารินีมาเบิกเงิน39 ล้านบาทใส่กระเป๋าเดินทางแล้วแม่งแบ่งกันหน้าเคาน์เตอร์ด้วยโดยมีพยานบุคคลยืนยันใบหนึ่ง20 ล้านบาทเอาไปให้นายเล็กคนขับรถทนายตั้มอีกใบหนึ่ง19 ล้านบาทให้ยายนุในนุวัฒน์กับสารินีมึงเอ้ยมันติดคุกหัวโตเลยนะมึง เก่งนักไอ้นุสารินีโดยทั้งคนขับรถทนายตั้มและดาวคือพี่สาวของภรรยาของสิทธาเป็นคนขนเงินขนไปยังบ้านเก่าทนายตั้ม20 ล้านบาทที่พุทธมณฑลสาย 4 อีกทั้งยังแชทไลน์มีโทรศัพท์สั่งการทนายตั้มในขั้นตอนการถอนเงินสดอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นผมเคยพูดไปแล้วไงแชทไลน์มาบอกว่าให้ขอเป็นเงินแบงค์ใหม่อะไรทำนองเนี้ยเพราะนั้นเวลาถึงคุณจะไปอยู่ต่างประเทศแต่คุณอยู่บงการทั้งหมดเบื้องหลังเชื่อไหมครับท่านผู้ชมไอ้เล็กเนี่ยคนขับรถได้ค่าขนเงิน100,000 บาทแล้วถูกทนายตั้มสั่งให้ไปพักที่บ้านพี่อ้อยเป็นประจำพี่อ้อยก็ใจดีใจดีคนอะไรไม่รู้ใจดีจริงๆให้เงินมาใช้ครั้งละหมื่นแล้วมันไอ้บอนี่ไอ้เล็กทำหน้าที่เป็นสายข่าวสืบเบาะแสว่าพี่อ้อยและคณะคนไหนจะระแคะระคายในเรื่องการโกงเงิน39 ล้านบาทหรือไม่เป็นหนอนบ่อนไส้ท่านผู้ชมครับคุณสายหยุดครับคดี39 ล้านบาทเนี่ยทำให้ลูกความคุณตายสนิทเด็ดสมอเร่จากคดี39 ล้านบาทเป็นคดีชี้ขาดทำให้เห็นว่าทนายตั้มไม่ได้ฉ้อโกงเป็นปกติธุระยังใช้กลอุบายเพื่อสร้างพยานหลักฐานทางกฎหมายให้ตัวเองได้เปรียบกว่าเหยื่อเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นความผิดในวันหน้าคดี39 ล้านทำให้วิญญูชนแม้กระทั่งศาลเชื่อว่าเป็นกระบวนการและศาลเชื่อว่ามีการฉ้อโกงเป็นปกติธุระนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนี่ผมไม่ได้พูดเองนะคุณสายหยุดผมเล่าเรื่องนี้ให้ท่านอดีตหัวหน้าองค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาที่ผมเคารพนับถือมากเล่าเหตุการณ์เอาเอกสารดูท่านบอกว่าโกหกศาลไม่ได้หรอกอันนี้แน่นอนเป็นขบวนการคุณสายหยุดคุณทางกฎหมายมันจะเก่งไปกว่าหัวหน้าองค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาท่านนี้หรือยังไงผมไม่เชื่อผมก็ไม่ประหลาดใจจากเดิมทนายสายหยุดอ้างว่าถ้าคดี39 ล้านบาทมีมูลทนายสายหยุดจะไม่รับคดีเฉพาะ39 ล้านบาทแต่ยังสู้คดีที่เหลืออยู่โอ้คุณมั่นใจขนาดนั้นเหรอคดีที่เหลือเนี่ยคุณก็ไปไม่รอดนะหน้าข้างหน้าคุณนี่นะคุณสายหยุดผมจะแนะนำให้ แม่งมีแต่กำแพงผนังทองแดงกำแพงเหล็กนี่อยู่ข้างหน้าคุณจะเดินไปยังไงวะแต่พอมาถึงหลักฐานชั้นนี้และมีการสร้างพยานหลักฐานเป็นขั้นเป็นตอนก็เลยกลายเป็นคดีสำคัญทำให้คดีที่เหลือของทนายตั้มนั้นจะแพ้หมดทุกคดีนี่คือเพราะว่าทำไมถึงมีการปล่อยข่าวว่าทนายตั้มจะหมอบพร้อมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดท่านผู้ชมรู้ป่ะความจริงมีหนึ่งเดียวก็คือว่าแม่งเดินต่อไม่ได้แล้ว